ผมจะไม่พลาดคอนเทนต์นี้เลยค่ะเพราะว่าคอนเทนต์นี้มีผลประโยชน์กับผมมาก
เธอแต่ที่เธอพูดอะเธอแค่บอกว่าเป็นคอนเทนต์เฉยๆเธอไม่เอาเงินจริงๆฮะ
ไม่ มีอะไรพูดบ้างเลยเราอะ
<laughs>
นั่งดังแมบอยู่
ถ้าแจงถูกใจก็มาเอาเงินแจงอยู่ดีอะ
ไม่รู้ว่าก็10,000ไงเงินสดอะมีเปล่าล่ะถ้าไม่มีโละเลยนะคอนเทนต์เนี้ยมาขายฝันกูอะ
ดูดิแจ๊สเป็นคนเห็นกับเงินมากเลยอะ
ใช่
มันไม่ปฏิเสธด้วยอะแต่ก่อนมันไม่เป็นคนแบบนี้เลยนะ
มึงอะทำให้กูเป็นคนแบบนี้แหละ
ทำยังไง
ทำให้กูเป็นคนแบบหิวเงินอะ เพราะกูไม่ได้ใช้ไง
ขนาดต้องซื้อบริการแล้วใช่ไหม
ใช่เมียกูจะนอนกูต้องแบบ
ต้องมีเงินวางหัวเตียงก่อนนะคุณนึกว่าอยู่กับบาร์โฮส
ไม่ เฮ้ยนี่
ไอ้แจ๊ส คุณแจง
ก็วันนี้นะฮะก็มีเรื่องอยากมาพูดนะครับผมว่าการที่คนเราเนี่ยเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยก็ทำงานนะบางคนเสียหลักกับการพนันเยอะนะผมบอกเลยว่าเข้าใจนะว่าสมมุติว่าเป็นการเสี่ยงดวงเนี่ยคุณได้เงินมามันก็โอเคแต่ว่าผมไม่แนะนำมาให้ทุกคนแบบไปยุ่งเกี่ยวกับแบบการพนันอ่ะผมว่าทำงานหาเงินดีกว่าอย่าเอาชีวิตไปอยู่กับความเพ้อฝันเสี่ยงดวงไม่รู้มันจะได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันไม่โอเคอ่ะ EP นี้นะครับแล้วก็จะทำการตรวจลอตเตอรี่ครั้งที่แล้วกันนะฮะตรงนี้นะฮะที่ซื้อมาทั้งหมดกี่ใบ
เกือบ400ใบ
รอบนี้หนักกว่าเดิมครับ400ใบออกจากไอ้ไข่ปุ๊บซัดทั้งแผงเลย
ตั้งใจจะมาขอพร
ตั้งใจมาขอพรจริงๆแล้วก็
พี่โอ๊ต ชิดซ้ายแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ซื้ออีกแล้ว ก็อย่างที่บอกไว้กับคลิปครั้งที่แล้วนะคือถ้าสมมติว่าถูกเกิน 20,000 แจงก็เอาเงินไปเลย 20,000 แต่ว่าถ้าสมมติถูกไม่เกิน 20,000 แจงก็ให้ผม 10,000 บาทอย่างที่บอกกันไว้ถูกเกิน 20,000 เอาตังค์ไปเลยไม่ยุ่ง
จับมือกันก่อนถ้าเกิน20,000อ่ะ
แต่ถ้าถูกไม่ถึง 20,000 เอาให้ 10,000
รอดูวันที่1
กลับมาจากนครศรีผมเก็บไว้อย่างดีเลยผมจะไม่พลาดคอนเทนต์นี้เลยค่ะเพราะว่าคอนเทนต์นี้มีผลประโยชน์กับผมมาก
เธอแต่ที่เธอพูดอะเธอแค่บอกว่าเป็นคอนเทนต์เฉยๆเธอไม่เอาเงินจริงๆฮะ
ไม่ มีอะไรพูดบ้างเลยเราอะ
<laughs>
นั่งดังแมบอยู่
เล่นลอตเตอรี่ดีไหมคะในความรู้สึกลูกอะค่ะ
ดีไหม ดีไหมมีซื้อเยอะไหม
เยอะไหมคะพูดดังๆหน่อย
เยอะค่ะ
อาจจะให้มีได้ 20,000 หรือว่าให้พ่อได้ 10,000
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกอ่ะคิดไม่ออกไปทำการบ้านให้เสร็จไปเร็ว
เสร็จแล้ว
ฮะเสร็จแล้วอ่ะโอเคงั้นไปอยู่ ลุงอาป้าเบนก่อนไป
บอกเพื่อนๆเดี๋ยวแตงไทยมาใหม่นะคะบอกเลย
นะ
เดี๋ยวนะแต่ไงว่า
โอ้อะไรอ่ะพูด
แต่
ตายครับไปอ่ะ อย่างที่บอกกันนะฮะเดี๋ยวเราจะตรวจกันเลยว่า จะหมู่หรือจ่า
อันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะงวดวันที่1พฤศจิกายนจริงๆเราไปถ่ายไข่กันคือช่วงปลายเดือนเราก็จะเพิ่งมีเวลามาตรวจนี่แหละ
เดี๋ยวเราทำการตรวจกันเลยเอาเงินสดมาดีกว่า 10,000 อ่ะเอามาวางไว้ก่อนเลย
แลกกับกระเป๋าไอเมสอะปะ
โอ้โหนี่ข้างบนกูยังไม่มีที่นอนอยู่แล้วทั้งกล่องแบรนด์เนมมึงทั้งกระเป๋ามึงอะเต็มหมดเลยเอามาเดี๋ยวเราจะมาตรวจกัน
เดี๋ยวให้พี่เขานับว่าทั้งหมดกี่ใบ
ทำไมมึงถามมึงทำไมมึงซื้อเยอะขนาดนี้ว่ามึงซื้อมาเท่าไหร่นะกี่ใบเนี่ย
คือพอมันแบบมันอินกับตัวเลขเยอะๆอ่ะพูดตรงเลยนะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เฟลที่สุดเพราะว่าซื้อเยอะเกินไป
มึงก็รู้นี่
ก็จะไม่มีแบบนี้อีกแล้วถ้าเกิดครั้งนี้นะจะไม่ถูก
ไม่มีแบบนี้อีกแล้วมาอีกทีแบบนี้เลย
เธอไม่ให้กำลังใจกันเลยอ่ะจะเราต้องมานั่งคิดนะเว้ยว่าถ้าเกิดสมมติว่าครั้งนี้กูไม่ถูกอ่ะแล้วกูต้องไปทำมาหากินอย่างอื่นแล้วแหละ
มึงคุณรู้ตั้งนานแล้วมึงก็ไม่ท้อ
ขอแป๊บเดียวก็จะชอบอ่ะที่รักขอเถอะ
อะไรฉลากแบ่งแดกรัฐบาลเนี่ย
<laughs> กินแบ่งทำไมไม่เคยแบ่งเราเลย
ไม่ กินกูตลอดเลย ซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่อยากรู้
น่าจะ300กว่าใบอ่ะ360
เราจะไม่เลือกเลขเราเวียนหัว เอามาทั้งหมด เราใส่ถุงก๊อบแก๊ปมาเลย
ประมาณเนี้ยถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
ส่งกี่บาท
30,000กว่าบาท
กูไม่รู้อะแต่ว่าถ้า
ไม่แต่ก็มันยังมาเป็นคอนเทนต์คลิปนี้ได้ไง <laughs>
โอ้โหมึง นายยังมึงไม่ใช่คอนเทนต์
อ่ะตรวจช่วยกัน
ตัวไงวะ
นี่ไงเข้าไปที่เนี่ยแล้วก็นี่
ยังไงวะ
ติ๊กอย่างนี้เลยทำไมไม่หัดไปโหลดเลิดมารู้ว่ามันจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน
ชีวิตมึงไอ้ชีวิตกูเนี่ย
ถ้าจังถูกใจก็มาเอาเงินจังอยู่ดีอะ
ไม่รู้ว่าเขา10,000ไงเงินสดอะมีเปล่าล่ะถ้าไม่มีโละเลยนะคอนเทนต์เนี้ยมาขายฝันกูอะ
ดูดิแจ๊สเป็นคนเห็นกับเงินมากเลยอะ
ใช่
มันไม่ปฏิเสธด้วยแต่ก่อนมันไม่เป็นคนแบบนี้เลยนะ
มึงอะทำให้กูเป็นคนแบบนี้แหละ
ทำยังไง
ทำให้กูเป็นคนแบบหิวเงินอะ เพราะกูไม่ได้ใช้ไง
ขนาดต้องซื้อบริการแล้วใช่ไหม
ใช่เมียกูจะนอนกูต้องแบบ
ต้องมีเงินวางหัวเตียงก่อนนะกูนึกว่าอยู่กับบาร์โฮส
ไม่นี่พูดให้ฟังไงก็ช่วงนึงมันมีช่วงหนึ่งแจงให้เงินกูบ่อยมากอะจนกูตกใจอะบางทีแบบไปงานมาแบ่งให้กูครึ่งนึงซึ่งไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนปกติไม่ค่อยนอนกับเมียไงก็ช่วงนั้นแบบอารมณ์มันดีเว้ย อารมณ์ดีว่าจัดซะจัดไปสองแบบแจมๆเลยอะแล้วเสร็จปุ๊บมันก็มาบอกกูบอกเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมผิดแปลกไปเนี่ยกูเลยบอกว่าเออช่วงนี้กูให้มึงให้เงินกูบ่อยไงกูเลยอารมณ์ดีอะไรเงี้ยอยากแบบมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็พูดมาเลยบอกว่าเดี๋ยวคราวหลังอะมึงใจนี่กูอะมึงวางไว้กู10,000เดี๋ยวกูจัดให้แจมๆเลย
นิสัยดูดิเหมือนอยู่กับบาร์โฮสเลยอะแม่งพอให้เงินอารมณ์ดียิ้มแย้มรักหอมโอ้โหแต่พอไม่ให้เงินนะหน้าเป็นตูดเลย
นักมวยมันจะมีอัดฉีดเลยกูก็ต้องมีด้วย
ตายแล้วเราไปเดินสายนี้ซะแล้วไง
ถ้า10,000ก็จัดให้แบบแจมๆนะปกติสัก
5,000ได้ปะ
5,000อ่ะ5,000ก็จุ่มเสร็จดึงออกเลยแต่ถ้า20,000นี่แบบจัดให้แบบกระต่ายเลย แบบกระต่ายเอามาตรวจมา
นี่มันมีเลเซอร์อย่างนี้ยิงเข้าไปแอปไหนอยากตรวจหวยติดต่อมาได้นะคะ
ครับผมอันนี้จริงๆไม่มีสปอนเซอร์อะไรเข้านะ
รับงาน นี่เปิดอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเขาจะขึ้นมาเลยเลขเนี่ย105133เสียใจด้วยค่ะคุณไม่ถูกรางวัล
มี2ใบแล้วทำไงตรวจวันนี้มา
งวด ตรวจหวยถ่ายจากนี่ปุ๊บ
เสียใจด้วยคุณไม่ถูกรางวัลนี่
นี่ไงวางอย่างนี้เราก็จัดก็จี้อย่างนี้ดิจะได้ไม่ต้องนี่ไง
มันไม่ขึ้นเนี่ย
เนี่ยเองเองเอง
ตรวจยากตรวจเย็นวะ
ต่อไปนี้ตั้งกฎกติกาแล้วจึงจะไม่ซื้อไม่เกิน 1,000 บาท
นี่เห็นไหมมึงก็ยังซื้ออยู่ดี
ต่องวด
มึงจะซื้อน้อยซื้อมากมึงก็ซื้ออยู่ดีอ่ะ
เสียใจด้วยคุณไม่ถูกรางวัล
เนี่ยเสียใจด้วยคุณสแกนไม่ติดเลยนะ
ทำไมเสียใจบ่อยจัง นี่เขาสแกนตรงนี้
อ้าว
นี่หรอกก็จี้ไปดิ
อ๋อ กู เขาไปสแกนวันนี้กูไปสแกนข้างล่างแม่งควายล้วนๆครั้งที่แล้วถูกเท่าไหร่
6,000 บาท
รอบนี้ไม่ถึงหรอก20,000อ่ะเศษกูแน่10,000
เชื่อไหมเงินที่ได้จากการถูกลอตเตอรี่อ่ะจะไม่เคยไปใช้เลยนะ จะโอนไปทำบุญโรงพยาบาลต่างๆทั้งหมดเลยนะ
ดูดีไปอีก
เพราะหนูถูก 2,000 อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย
มึงถูกนิดหน่อยแหละมึงอะมึงก็เลยไปบริจาคนู่นบริจาคนี่อะมึงถูกวันที่หนึ่งอะมึงไม่กระเด็นใส่ใครหรอก
แจ๊รู้ได้ยังไง
ฮะ
มึงอะชีวิตมึงอะมีแต่บาปคิดแต่กูยังคิดบาปเลย
เสียใจด้วยเสียใจด้วยตลอดเสียใจทุกใบ
รู้สึกเสียใจจริงๆนะเนี่ยกูก็รู้สึก
เสียใจอีกแล้วเสียใจด้วยเมียคุณซื้อเก่งมาก
ขอแป๊บเดียวเขาจะชอบอ่ะที่รักขอเถอะ
เนี่ยน้ำตาเต็มโต๊ะหมดเลยเสียใจด้วยเสียใจด้วยสลากกินเก่งจังรัฐบาลหรือเสียใจด้วย
แล้ว นี่ไงถูกแล้ว
อะไรอ่ะ
ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว40 2,000 บาท
2,000นับไว้อ่ะ 2,000 วางไว้อ่ะ
นี่นะนี่เห็นไหม
รู้สึกพี่ค่อมมั้งเขาไปที่ขอนแก่นแล้วทีเนี้ยฝันเห็นกิ้งก่าแล้วลงมาข้างล่างเขาเจอลอตเตอรี่เขาซื้อเลยเว้ยเลขท้าย2ตัว99ไม่ถูกเว้ยออก98พี่ค่อมเขาลืมไปไงว่าคนอีสานนะกิ้งก่าเขาเรียกกระปอมไงก็เป็น98เขาเสือกบอก99
แล้วว่ามันเกี่ยวกับ98ยังไง
ก็98กระปอมไงจริงกรุงเทพ999กิ้งก่าใช่ป่ะแต่คนอีสานก็กะปอมก็98อะไรอย่างเงี้ย
กอไก่กอไก่กับกอไก่ปอปลาไงพี่
กะปอมก็เป็น98ไม่น่าเล่นเลยกูต้องมาน่าอธิบายเฮียโอ้โหนี่ชุดด้วยเนี่ยอันนี้10 ใบอ่ะ
ครั้งแรกด้วยที่ซื้อหวยชุด
10โอ้โหแค่
กะรวยเลยไง
10 ใบนะฮะหวยชุดเดี๋ยวดูครับชุดนะฮะ
ที่เราต้องค่อยๆพูดดิจังอายเขา
หวยชุดนะครับชุดนะครับเรียบร้อยชุดนี้เป็นไงฮะ ชุดนี้ไปเรียบร้อย โอ้โหทั้งนั้นเลยฮะชุดนี้เป็นไงชุดนี้เป็นไงต้มแดกนะฮะ แจงเอ้ยเลิกได้แล้วเชื่อกูอีกแล้วครับชุดนี้อีแจง
แจ๊ดอะค่อยๆลุ้นดิ ทำไมอันนี้
ชุดนี้ตึ๊บเรียบร้อย
จริงเหรอหวยชุดไปหมดเลยเหรอน่ะ
เดี๋ยวเอาชุดอย่างเดียวเนี่ยนี่โหแจงกูนึกว่าอย่างละใบนะแม่งมีซ่อนชุดไว้อ่ะโหแต่ดูสีนี่กรอบพังงานยังอายเลย นีออนมึงเนี่ย โหแจงกูเพิ่งสังเกตเนี่ยโหหลายบาทนะมึงซื้อมาแจงมาดูมากูเอานีออนเนี่ยนะ
เขาเขียนว่าอะไร
รวยอย่างเดียว
ก็เขาบอกมหาเศรษฐี90 ล้านกูก็หยิบเลย
เรียบร้อยให้โชคเฮงเฮงรวยรวย120 ล้านนี่เป็นไงเสียใจด้วย มึงซื้อมาได้ยังไงแจงเอ้ย
กะเนี่ยแบบโอ้โหได้ขึ้นไทยรัฐหน้าหนึ่งเลยอะ
ผัวแทงตายเหรอซื้อลอตเตอรี่เยอะ
ก็กล่าวว่าเนี่ยถ้าเกิดถูกเนี่ยจะซื้อที่เนี่ยให้แจ๊สทำสตูดิโอใหม่
เรียบร้อย มึงซื้อที่มาเผาลอตเตอรี่มือว่ะไปครึ่งทางแล้วครับใช้คำว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากใบนี้ถามว่าใบนี้ทำให้ตกใจไหมก็แค่แบบถูกแล้วอย่างเงี้ยไอเบียร์ไปเบิกตังค์ให้พี่แจงไป กูว่าใช่แล้วอย่างเงี้ย
เธอมันจะไม่ถูกสักใบหนึ่งเลยเหรอแปลว่าดวงกูไม่มีจริงๆเลยนะเนี่ย
มึงไม่มีมานานแล้วแจงแล้วดวงมึงจะเสียเงินกูด้วยเรียบร้อย
ทีนี้กูรู้งี้ กูขอทำงานดีกว่าขอเรื่องงานดีกว่ากู
กี่ตับประทัดที่มึงจุดมา
ไม่อันนั้นจุดแค่ว่าอยากไปไหว้เฉยๆ
มึงจุดดูเลขแม่งมาฟอร์มโถมึงก็พูดกูของมึงลืม
มึ นี่นะรู้อะไรไม่ได้เลยจริงๆทีหลังกูต้องแอบลงไปนะ
อ่ะ ยินดีด้วยครับ
ยินดีเหรอกี่ใบ
คุณถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว40 2,000 บาทเฮ้ยหรือว่าอันนี้มันอยู่อันนั้นวะ
นี่อันนี้อันแรกไง
อ่ะ อ๋อถ้างั้น40แล้วก็นับไปเลยดิเราก็หา40เดียวดินี่ก็40ป่ะนี่ไง
ลองเช็คสิลองเช็คดู
40อ่ะ 2,000 6,000 2 4 6,000แล้วนะโอ้ไม่ถึงอยู่ดิ
เวลาถูกดีใจหน่อย
มึงให้กูดีใจยังไงเนี่ยอีดอกมันถูกแต่ละใบกูนึกว่าไอ้พวกชุดอะกูบอกว่าชุดอย่าเพิ่งตรวจให้กูได้ลุ้นหน่อยฉันก็บอกพี่แจงตอนถูกให้ดีใจหน่อยมึงรู้ไหมเนี่ยว่า 2,000 เนี่ยแต่กูที่กูซื้อมาเนี่ย
เปลี่ยนให้มันร้องไห้ก็ว่าเหมาะกว่าเรียบร้อยแจงมึงโดนกูแน่เลยว่ะกูว่า
มันไม่มีเลยหรอแจ๊ตั้งแต่ตรวจมาแจ๊ตรวจถูกหรือเปล่า
ถูก
เฮ้ยนี่กี่ใบนี่3 ใบ3ใบ3 ใบ3ใบของกูเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไป
6,000 อะ
มีเท่านี้ทับไป
แหมตั้งแต่ตรวจเป็นไวเชียวนะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับคุณถูกรางวัลที่1ครับอันนี้ 40
จริงเหรอ 4ใบแล้ว
กูไม่ดีใจหรอก 8,000 แล้วนะ 8,000 ถ้า 20,000 20,000ก็เอาเงินไปเลย
8,000 แล้วเว้ย จะครึ่งทางแล้วเว้ย
หรือเสียใจด้วย
ไม่ถูกเลยเหรอเธอ
ควายจริงๆฮะ
ไม่ถูกเลยเหรอ
เห็นพูดอะไรปะล่ะ
ทำไมทริปเนี้ยมันเหงาจังวะ
ฮะมึงจะได้เข็ดได้หลาบไงเดี๋ยวคนดูคอมเมนต์มึงก็แบบพี่แจงควายจังเลยครับซื้อไม่ดูตามม้าตาเรือหลับหูหลับตาซื้อขอแสดงความตกใจด้วยนะครับ
แจ๊ดบางทีคนทางบ้านเขาให้กำลังใจกูอยู่นะเนี่ย
ว่าเห็นตั้งแต่หน้าปกคลิปมันยังไม่ได้คลิกเข้าไปบอกอีแจงเอาอีกแล้วว่าแม่งไม่ถูกหรอกอีเนี่ย
คนเราอ่ะทำงานมาใช่ไหมเราจะเอาไปใช้อย่างเดียวไม่ได้เราต้องเก็บเงินให้ได้ก้อนหนึ่งก่อนพอได้เงินงานพิเศษมาอย่างเงี้ยเราจะมาแบ่ง 50-50 อย่างเงี้ยได้นั่นต้องมีเงินเก็บก่อนไม่ใช่ใช้หมดเดี๋ยวกูเก็บให้
มึงสอนใครไม่ได้หรอกถ้ามึงยังเป็นคนที่ซื้อลอตเตอรี่อย่างนี้อยู่อ่ะมึงยังมาสอนกูดิไกลแล้วเว้ย 8,000 เองนะเว้ยไปเบิกตังค์มาเลยนะ
วันนั้นน่ะที่เราไปนอนโรงแรมอะห้องพี่เลขอะไรอะ04ป่ะใช่ป่ะ
เออว่ะเขาเออห้องแจง04
ใช่ไหม
แล้วตรงตัวเลย04ออก40แล้วก็ถูก4ใบด้วย
ก็เขาบอกเราแล้วไงแต่เราไม่รู้เองเนี่ยรู้อย่างเงี้ยกูก็ซื้อซะแล้ว
นะ เออว่ะจริงด้วยเนี่ย
แปลว่าเขาบอกเราแล้วแต่เราไม่รู้เอง
เนี่ย204เฮ้ยนี่ ไม่ถูก
แน่นะไม่จริงใช่ป่ะ4ใบนี่ไม่จริงนะไม่เอานะไม่เอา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 
3ใบสุดท้ายครับมาดูกันซิว่าคุณแจงนะฮะ 8,000 นะฮะตอนนี้สมมติ3ใบนี้ถูกอะไม่ได้หรอกนะก็รู้อยู่แล้วกินลอยลำอยู่แล้วใบสุดท้ายครับใบสุดท้ายครับยังไงใบสุดท้ายฮะดูนะฮะ
ถูก
เรียบร้อยครับกุชชี่เบล แจกถูก 8,000 ซื้อ 30,000 ฝ่านะครับมาฮะมาไม่ต้องพูดเยอะ
200 กว่าใบเลย
ไม่ต้องแพร่อะไรเยอะฮะ10,000ครับไปเอามารอครับไปเอามาเลย10,000ไปด่วนซื้อทุกงวดเจ็บปวดทุกใบ มันบ้าซื้อนี่นายแจ๊มันต้องเข็ดไปอีกพักนะเชื่อไหมเพราะว่ามันซื้อเยอะมากนะเว้ย
แบงค์ร้อยนี่10,000
แอบชักเปล่า
ไม่มีชักอันนี้เงินเอาไว้จะจ่ายเงินเดือนพนักงาน 10,000 บาท100 ใบ
โอ้โหนี่กูจะไปจ่ายค่าเสื้อผ้ายังไงเนี่ย
เอาแบงค์ร้อยให้เขาไป
เดี๋ยวคนเขาคิดกูขายลูกโป่งมาเนี่ยพกแค่แบงค์ร้อย
นี่อ่ะนับดูทั้งหมดว่าครบไหม1 2 3เฮ้ยทำไมมี 8,700 วะ
อ้าว
มันทั้งหมดกี่ใบวะ100 ใบใช่ป่ะขออีกทีหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ซีเรียสเดี๋ยวเองนะผมนับเร็ว
เฮ้ย
ขาด 6,000 ขาด 6,000 ออกมาดีนะกูนับก่อนเนี่ยไม่งั้นตายเลยเนี่ยโอเคจบแค่นั้น
พูดอะไรถึงคนดูหน่อย
ปิด ฮะไม่พูดแล้วแจงพูดไม่เอากูได้ตังค์แล้วทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
บรรยากาศดราม่าอย่างนี้ มึงยังกวนตีนกูได้ลงคอนะ
ไปปิดด้วย
สำหรับนะคะคนที่ชอบเล่นนะคะกูจะไปเตือนใครได้ในเมื่อกูโดนแบบนี้ไม่จะบอกเลยว่าอันเนี้ยให้ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะราคาแพงจริงๆแพงมากต่อไปนี้จะไม่กล้าเล่นแบบนี้อีกแล้วไม่เอาแล้วไม่หวังถูกรางวัลแล้วลูกนี้ไปอ่ะขอเรื่องการงานดีกว่าชีวิต อันนี้น่าจะดีที่สุดเชื่อไหมคาถา รวยอะไรสำคัญตั้งนะโม3จบแล้วก็ออกไปทำงานขอบคุณแม่ค้านครศรีธรรมราชด้วยนะคะที่หยิบมาทุกใบถูก4 ใบเองค่ะ
แล้วมึงดูนี่แม่ค้าเขามาช่วยมึงเก็บขยะอะไรเห็นไหมกูทั้งนั้นน่ะไปไปไปได้เวลาแล้วมันย่ำค่ำขนาดนี้แล้ว
ลาท่านผู้ชมชวนกด subscribe ก่อนได้เงินไป10,000มึงจะไม่ทำงานเลยไง
กด subscribe ด้วยนะครับผมไอ้แจ๊คคุณแจงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าได้เพลาแล้ว
แดก
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่ยังไม่มีเข้ามาเลย แล้วช่องพวกมึงจะไปกันรอดไหมเนี่ย ไอ้แจ๊สคุณแจง